ตสังโฆอา
ทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก
วัตถุมงคลนะฮะบางส่วนนะฮะส่วนใหญ่ที่เป็นรูปภาพ จะอยู่ที่บริเวณ ด้านล่างนะครับผมแต่ว่าวัตถุมงคลส่วนใหญ่นะฮะก็จะอยู่ภายในองค์พระธาตุพนมนะครับซึ่งก็ไม่เหมาะสมที่จะถ่ายรูปนะครับก็ โยงสายสิญจน์เข้าไปด้านในจะเป็นวัตถุมงคลส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าก็ มีวัตถุมงคลจำนวนมากนะครับก็อยู่ภายในเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็วัตถุมงคลนะฮะภายนอกเป็นส่วนน้อย ในวันนี้นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะ แล้วก็ท่านพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ได้ทำการอธิษฐานจิต วัตถุมงคล ในงานพิธีประทายข้าวเปลือกหรือในงานบุญกองข้าว ใหญ่นะครับของวัดพระธาตุหมื่นหิน ก็เรียนพี่ๆทุกๆท่านสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกัน ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันกับหลวงปู่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของ องค์พระธาตุพนม ภายในนะฮะ ภายในก็คือบริเวณวิหารคดชั้นใน ก็ได้ อธิษฐานจิตนะครับภายในองค์พระธาตุพนมแต่ว่าหลวงคือเนื่องจากพื้นที่ในองค์พระธาตุพนมนั้นคับแคบหลวงปู่ท่านจึงมานั่งข้างนอกจึงได้จัดเตรียม วัตถุมงคล นะฮะ ส่วนใหญ่จะอยู่ภายในองค์พระธาตุนะครับส่วนน้อยก็จะอยู่ภายนอกพระธาตุนะฮะดังนี้ หลวงปู่ได้รดน้ำมนต์นะครับ ใส่เหรียญทองคำประทายข้าวเปลือกนะครับ แกะอันแกะให้หลวงปู่ แจกจักถุงนี่เป็นยังไงครับ ครับ
มีของแจก
ของ
ใครมาวันนี้จะได้ของแจก เหรียญ
นะฮะท่านพระเทพวรมุนี
วันนี้บอกแจก
ถุงหนึ่งครับ
แจกหนึ่งร้อยเหรียญ หนึ่งถุงเลย
เป็นดำริหลวงปู่ได้ครับว่าเพิ่นว่าให้พระสังกระจายออกมาพะนะ
จะเลี้ยงยืนยัน
กันเลยกันเลยพวกเขาก็เลยต้อง กันเลย สิต้องแจกร้อยองค์ละถุงหนึ่งวันนี้
แจกหนึ่งร้อยองค์นะครับวันนี้
บ่แม่นยอดเบิดเลยไปบู๊เป็นหยังคือสั่งแจกบู๊นี่ แนวใดบู๊สิบ่ค่าข้อพูดเป็นศูนย์จอง
คือบวก คือบวกมาใหม่เลย
ซื้อบวกมาไหม นะครับท่านพ่อพระเทพวรมุนีได้รดน้ำพระพุทธมนต์
ทองคำใช่ไหมเนี่ย
เหรียญทองคำมันของเสียน็อตซื้อเอาเลยกับของเจติง วันนี้พอหลวงปู่จานเหรียญทองคำเสร็จปุ๊บนะครับเสียน็อตกับเจติงก็ ปิดเลยครับคนละเหรียญ ตอนนี้ยอดเหรียญทองคำเหลือน้อยแล้วนะครับพี่ๆหลวงปู่จานมือ
เหรียญนะครับเหรียญทองคำ ใครยังไม่มียอดจองมาได้ที่ผมนะครับเหรียญทองคำนะครับ
ท่าน ท่านพ่อพระเทพวรมุนีได้ หว่านดอกไม้นะครับอธิษฐานจิต ถ่ายเยอะๆนะครับกระหอกนะครับ สาธุ สาธุ ท่านพ่อบอกว่ารวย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 เร็วๆนะครับ ผู้ใดบูชารวยเร็วเด้อครับ รุ่นนี้ตั้งซื้อรุ่นใหม่ซะเป็นหยังรุ่นรวยเร็วๆ <laughs> รุ่นรวยเร็วๆนะครับ หลวงปู่ท่านก็ ฉันน้ำปานะนะครับเพราะว่าได้ก็ได้นั่งอธิษฐานจิตมาสัก ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ในวัตถุมงคลรุ่นนี้แมนแมนครับก็จะเป็นพระสังกัจจายหมื่นศิลาสมเด็จยอดธาตุนะครับแล้วก็ เหรียญ พญายูงทองนะฮะหรือเหรียญประทายข้าวเปลือกนะครับแล้วก็ พังพระการหมื่นศิลา ครับ รับพรครับ
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถา โชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตารายโยสุขีทีกายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสัพพิติตังมีพลังฤทธิ์ นำไปสักการะบูชาขอให้สำเร็จ ผลตามที่ตั้งใจปรารถนา รวยเร่งรวยรวดรวยเร็วรวยไม่เลิกกินไม่หมดจนไม่เป็น เศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีที่มหาเศรษฐีต่อไป
สาธุ อ่ารวยเร็วเร็วนะครับ
เร็วเร็วเร็ว
รุ่นเร็วรวยเร็ว
นู่นนู่นข้างในพี่ตุ้มขายข้างในไหมหน่อย
นี่หลวงปู่จะแจก บะเมนนาวะครับ
แจกพระสังกัจจาย
แกะอัน แกะโอ้โหคืองามแท้แกะให้หลวงปู่จากองค์หนึ่งก่อนนะครับ
แกะแกะแกะ
โอ้ยได้
แจกแค่ภายใน ราคาจองหกร้อยนะมึง
ไม่เป็นไรได้พระแจกแล้ว
ถ้าเกิดหลวงปู่ประสังแจกนี่ว่าได้แจกนะครับ เอาอันนี้แจกในพิธีไม่รู้ว่าได้เลขอะไรบ้าง
แจกนะครับ แจกหนึ่งร้อยเหรียญ
นี่นะครับแจกในพิธีนะครับ
แจกไม่เหล็กวะนี่
นี่เบิ้งเบิ้งผู้เฒ่าเอาเอาให้กันแล้ว ครับท่านพ่อพระเทพวรมุนีรับรับเป็นองค์แรก อ๋อหลวงปู่เอาองค์หนึ่งหลวงปู่เอาเองด้วยนะครับหนึ่งองค์ โอ้หลวงปู่เก็บเองดอกนะเพิ่นว่าของคอยเอาเองดอกองค์หนึ่งพอนะ โอ้แสดงว่าขังแล้ว โอ้ผู้ใดบ่ท่านใดมียอดเอาเด้อบาทนี่เด้อ แจกในธาตุ
บ่ต้องห่วง รุ่นนี้
รุ่นแจกในธาตุจ้าพระสังกัจจายหมื่นศิลานะครับ ปางรับทรัพย์รับโชคอุดมสมบูรณ์พูนสุข แล้วก็เหรียญ ประทายข้าวเปลือกนะครับ เหรียญพังพระการนี่ไม่ต้องสืบแล้วนะครับตอนนี้เหรียญพังพระการนี่ขังไม่รู้จะขังยังไงแล้วครับ อาจแล้วอาจอีกแน่นแล้วแน่นอีกนะฮะเต็มแล้วเต็มอีก โอ้โหไม่ธรรมดาพี่ๆครับขอบารมีบุญญาบารมีพระธาตุนี่สมเด็จยอดธาตุก็เต็มลังเลยนะพี่นะ สมเด็จยอดธาตุ หมื่นหินก็เต็มลังเลยไม่ใช่ธรรมดา โอ้สุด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 สาธุสาธุสาธุ อ้าวแจกภายในเขตพระธาตุเลยนะครับ
นี่นะครับของแจกของ
หลวงพี่จงไว้ผมเด้อครับ
ของปัจจัยนะครับ
อันผู้ อันผู้ไล่สดว่าท่านใดๆเด้อครับ โอ้ยให้หน่อยแท้ อ้าวได้รับแจก
ถ้าพนมแตกนะครับวันนี้
พระสังกัจจาย
ถ้าพนมแตก
สาธุ ใส่ยามไว้เลยค่ะ
ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ
นะสุดยอดแล้วพี่น้องครับบุญ
ขอบคุณดีนะ ตัวอายกลับนะครับ
ย่าบารมีหลายกวดเอามวลสารก่อนเด้อ เมืองผู้เฒ่าโสเล ผู้เฒ่าเสกแล้วแล้วโสกันน้องแนงน้องแนง ฮึ สั่งแค่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าองค์ ครับ หลวงปู่เก็บไว้เองเลยนะครับดูครับ หลวงปู่ถึงกับเก็บใส่กระเป๋าอังสะไว้เองเลยนะครับรุ่นนี้ไม่ธรรมดา คอยเอาเองพะนะ ท่านพระครู่ก็คงจะยิ้มได้แล้วนะครับ โอ้ขังขังเด้อพี่น้องครับรุ่นนี้จะมีวัตถุมงคลสักกี่รุ่นที่จะได้ เสกนะฮะเปิดประตูพระธาตุพนมเสกเลยนะครับวัตถุมงคลส่วนใหญ่จะอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ เอ่อก็เราเราก็สามารถถ่ายได้แต่ภายนอกขององค์พระธาตุพนม นะครับก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลที่สุดนะครับเป็นสิริมงคลที่สุดสุดฝ่าสุดฝน เลยครับ สาธุ อันนี้ก็แจกนะครับแจกนะครับโผดพายเมตตานะครับ
แก้ไปทานนะครับผม
สาธุสาธุสาธุ ครับ เรียบร้อยป่ะครับไอ้ทางใน อาเปล่า ตอนนี้ก็สาธุชนก็ยังคับข้างนะครับเรื่องผู้เฒ่ายังโศกันอยู่ครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าให้ยาดีกันแล้ว ของดีนะฮะหลวงปู่ศิลานะครับแล้วก็ ท่านพ่อพระเทพวรมุนีท่านก็มีความสนิทสนม กันอย่างมากนะครับนะฮะแล้วก็เป็นหลวงปู่ก็เป็นที่รักใคร่ ของ เอ่อชาวธาตุพนมนะครับ ครับชาวธาตุพนมก็ จึงได้ยกแล้วก็แต่งตั้งหลวงปู่ขึ้นเป็น อองค์อุปถัมภ์องค์พระธาตุพนม นะครับนับตั้งแต่ประวัติศาสตร์องค์พระธาตุพนม นับจากพระครูวิโรจน์รัตโลบล สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็ได้ ก็ได้ มี การ สถาปนาหรือแต่งตั้ง ครับ แต่งแต่งแต่งตั้ง องค์อุปถัมภ์พระธาตุพนมก็จะมีพระครูวิโรจน์รัตน์วนตอน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ยาวมาถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อันนี้ก็ภายในองค์พระธาตุพนมนะครับภายในองค์พระธาตุพนมก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของอีสานประเทศเหล่านี้นะครับก็ พี่ยองยองแจนะครับก็เกาะติดสถานการณ์นะครับ พี่ยองยองแจนะครับพี่ต๋องเทวราชก็เกาะติดสถานการณ์วันนี้มาครบทุกสายนะครับพี่กุ้งร้อยเกินนะครับพระอาจารย์แบงค์นะครับ พระอาจารย์อภิชัยก็พร้อมนะครับวันนี้
ใครต้องการยอดทักมานะครับที่ศูนย์เทวราช
หลวงพี่แปลกไหมว่าฝนไม่ตกเนี่ยเอา ไม่ตกเลยนะ
แต่
พอหลวงปู่เข้ามาในเขตปุ๊บไม่ตกเลย
แต่ตกตอนหลวงปู่เข้าเขตธาตุนะตก แต่หลวงปู่เข้ามาในพระธาตุนี่ไม่ตก
อืม ไม่ตกเลย
แล้วก็แดดไม่ออก
ครับ
พอหลวงปู่เข้ามาเปิดประตูปุ๊บฝนหยุดเลยครับ
อื
ถึงตอนนี้เลยครับยังไม่มีฝน
ม ครับ ก่อนก่อนที่หลวงปู่จะมาถึงนี่ฝนตกนะฮะฝนตกปล่อยๆแต่พอหลวงปู่เข้ามาในเขตพระธาตุพนมปั๊บ ฝนหยุดเลย
ผมยืนยันเลยครับผมอยู่ในพิธีผมเตรียม
นะครับ จนจนอาอาสนะพระนี่ท่านเก็บสองครั้งสามครั้งแล้วนะครับแต่ว่าพอหลวงปู่นั่งปุ๊บเนี่ย หยุดเลยครับหยุดเป็นปลิดทิ้งเลยครับพี่ๆครับด้วยบุญญาบารมีองค์พระธาตุพนม อันศักดิ์สิทธิ์นะครับใครยัง ไม่มี ยอดนะครับก็ ไปหาเอานะครับพี่ๆนะระดับ นี้นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วก็องค์หลวงปู่ท่านพ่อพระเทพวรมุนีนะครับผมก็ภายในองค์พระธาตุพนมนี้ไม่ได้มีใครจะได้เห็นง่ายๆนะครับพอได้เปิดประตูเสกนำวัตถุมงคลเข้าไปเสกปั๊บนะฮะชาวบ้าน ชาว ท่านที่มาสักการะพระธาตุพนมก็ถ่ายรูป นะฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าภายในองค์พระธาตุพนมเป็นอย่างไรซึ่งนานๆนะฮะ ไม่ได้เปิดล่ำจะมาเปิดบ่อยอันนี้คือนานๆทีจะได้เปิดเห็นกันทีหนึ่งถ้าไม่ได้มีวาระมงคลอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไม่ได้มี เหตุวาระก็ไม่มีโอกาสได้ เปิดแล้วก็เห็นภายในองค์พระธาตุพนมเช่นนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ขนวัตถุมงคลออกมาจากธาตุพนมฉะนั้นแล้วก็พี่ๆก็ ติดตามให้ดีนะครับงานนี้ไม่ธรรมดานะครับนะครับมีการทำข่าวด้วยพี่ๆมาจาก ช่องอมรินทร์นะครับนี่นะฮะมาแล้วนะครับนี่มาถ่ายทำด้วยสำหรับ มูเตรูวันนี้นะฮะสองพระมหาเถระผู้ใหญ่ องค์ท่านพ่อพระเทพวรมุนีองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ มานะครับอธิษฐานจิต หลวงปู่บอกว่าวันนี้เทวดาลงมามหาศาลได้มา ทำน้ำพระอ่า เก่ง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  อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ทวารตเยนะกตังสาพังอปราทังขมตุโนพันเต เจเจปมาเทนะทวารตเยนะกตังสาพังอปราทังขมตุโนพันเตเจติเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสาพังอปราทังขมตุโนพันเต สาธุ องค์พระธาตุพนมก็ถือว่าถือว่าเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ ท่านศรัทธานับถือที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ เอาหาวเด้อบาดนี้ยอดเด้อ แชทระเบิดแท้ๆได้นะ